โพสต์โฆษณา ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เปิดค่าตัวลิซ่า BLACKPINK โพสต์โฆษณาลง IG สร้างมูลค่าได้เท่าไหร่ หลังผู้ติดตามครบ เก้าสิบเก้า ล้านคนยืนหนึ่งในเกาหลีไทย เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและสร้างความภาคภูมิใจให้ชาวบลิงอย่างมากสำหรับลิซ่าและลิซ่ามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่มียอดผู้ติดตามบน IG ครบ เก้าสิบเก้า ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเมื่อจำนวนผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น การมองเห็นและราคาโฆษณาบนอินสตาแกรมของเธอก็ขยับขึ้นไปตามๆกัน ซึ่งความน่าสนใจของจำนวนตัวเลขนี้นำไปถึงมูลค่าราคาการลงโฆษณาต่อหนึ่งโพสต์ของสาวลิซ่าที่หลายคนอยากจะรู้ถึงการจ้างคนดังอย่างเธอลงโปรโมทสินค้าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ทางข้อมูลบนเว็บไซต์ Hopper เอช คิว แพลตฟอร์มด้านการตลาดโซเชียลมีเดียได้จัดอันดับคนดังระดับโลก ทรงอิทธิพลมีรายได้ต่อโพสต์มากที่สุด ในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยระบุราคาโฆษณาบนอินสตาแกรมลิซ่าเอาไว้ว่าการโพสต์โฆษณาของเธอต่อหนึ่งโพสต์ จะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ห้า ล้านบาทสูงกว่าคนดังอย่างดูอาลิปา ปริยันกาโชปรา เดวิดเบคแฮม และเอมมา วัตสัน ทว่าราคาโฆษณาดังกล่าวเป็นข้อมูลตัวเลขที่ถูกคาดการณ์เอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมูลค่าอาจขยับเพิ่มสูงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามในปัจจุบันลิซ่าถือเป็นศิลปินไอดอลที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมสูงที่สุด ในประเทศเกาหลีใต้และประเทศไทย